สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะพูนเสมอแทรคเตอร์มีรถเข้าใหม่1รายการนะคะ เป็นรถรุ่น L3608SP นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาไปรีวิวกันนะคะ เข้าไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ L3608SP นะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ รถอยู่ที่รถปี 58 นะคะ ราคาเสนอขายนะคะ ใบดันพร้อมผานพรวนนะคะ อยู่ที่ราคา 359,000 บาทนะคะ ตัวใบดันนะคะกับผานใบดันคันล่างนะคะ เราทำสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยๆไล่ไปนะคะรถคันนี้นะคะคุ้มมากๆเลยนะคะ เราเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นเลยนะคะ ยางหน้าเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาไล่ดูที่สีตัวสีกระโปรงรถนะคะทำสีเรียบร้อยแล้วนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ได้ยางใหม่ไปเลย4เส้นนะคะ ค่อยๆไล่ดูไปนะคะ รถคันนี้ทำสีสวยมากทำสีสวยมากๆเลย แล้วก็ดูที่ตัวห้องผู้โดยสารนะคะ เปลี่ยนเบาะใหม่นะคะ แล้วก็ตัวเรามาดูไมล์ชั่วโมงการทำงานนะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,343 ชั่วโมงนะคะ ส่วนหลังคาคันนี้นะคะ เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเปลี่ยนหลังคาใหม่เป็นหลังคาของพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ หลังคาไฟเบอร์นะคะซึ่งคุณสมบัติของไฟเบอร์นะคะ ก็จะเป็นคุณสมบัติที่ทนทานนะคะ ไม่กรอบแตกง่ายเมื่อจอดตากแดดนะคะ แล้วก็ไล่ดูตรงช่วงนี้นะคะ ซุ้มสีซุ้มนะคะ สีซุ้มล้อทำสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ยางใหม่นะคะ ยางหลังใหม่ ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนซีลล้อหน้าแล้วนะคะ เปลี่ยนใหม่แล้วก็เปลี่ยนเช็คช่วงล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวไฟเลี้ยวไฟท้ายนะคะ เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะคะ ส่วนท้ายรถนะคะ มีทำสีเทาบางๆนะคะ แล้วก็ตัวแขนยกนะคะ แขนยกเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้งหมดนะคะ รถคันนี้นะคะไปพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นนะคะ ใบมีดด้านหน้าผานพรวนนะคะ ของตาช้างนะคะ รถปรับสภาพพร้อมใช้งาน ส่วนตัวกรองนี้นะคะยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เราจะเปลี่ยนให้หลังจากลูกค้า ทำการจองนะคะ ก่อนการจัดส่งเราจะเปลี่ยนกรองทั้งหมดให้ตามมาตรฐานของพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราให้ช่างมาทำการทดสอบระบบดูนะคะ รถคันนี้สตาร์ทติดง่ายนะคะ ระบบไฮดรอลิกปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะไล่เกียร์นะคะ ระบบเบรกระบบเกียร์ใช้ทำงานปกตินะคะ รถคันนี้นะคะย้ำลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะปี 58 นะคะราคาเสนอขายอยู่ที่ 359,000 ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ รถคันนี้ได้เปลี่ยนยางใหม่แล้วนะคะทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพลาปั่นค่ะเพลาปั่นเพลาปั่น เพลาปั่น โอเคเพลาปั่นทำงานปกตินะคะ ดูห้องเครื่อง เราจะมาดูน้ำดันแล้วก็ดูเครื่องกันนะคะรถคันนี้นะคะใครกำลังมองหาอยู่นะคะน่าสนใจมากๆคุ้มค่าคุ้มราคานะคะเครื่องตัวรอยมาร์กยังอยู่เลยนะคะค่ะ รอยมาร์กเครื่องยังอยู่นะคะ รถคันนี้ห้องเครื่องสวยอยู่เลยนะคะรอยมาร์กยังอยู่ทุกจุดนะคะ น้ำไม่ดันนะคะ แล้วก็มาดู เครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ปกตินะคะไม่มีไอไม่มีควันนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ3608 SP ปี 58 นะคะราคาเสนอขายอยู่ที่ 359,000 นะคะใครกำลังสนใจรถคันนี้กำลังมองหารถคันนี้ กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0634539224 หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID 0634539224 นะคะสำหรับวันนี้นะคะกุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะในการติดตามรับชมคลิปนะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ